Black Bear หรือหมีดำอเมริกันนะครับ นับว่าเป็นหมีขนาดกลางที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กที่สุด และมีการกระจายพันธุ์มากสุดในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ เพราะว่าในอเมริกาเหนือมีหมีสีน้ำตาลที่ตัวใหญ่กว่าด้วย และมีจำนวนประชากรมากเป็น2เท่าของหมีชนิดอื่นรวมกันด้วยนะครับ เป็นหมีชนิดเดียวนอกเหนือจากหมีสีน้ำตาลที่ไม่ถูกคุกคามจากการสูญพันธุ์ โดยขนาดของหมีดำเนี่ยจะมีความยาวประมาณ 4-7 ฟุต จากจมูกถึงหาง และสูงประมาณ 2-3 ฟุตที่ไหล่ ตัวผู้เนี่ยมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 57-136 กิโลกรัม ส่วนตัวเมียเนี่ยประมาณ 41-170 กิโลกรัม ถึงแม้จะชื่อว่าหมีดำเนี่ยแต่สีขนของมันเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับ คือพบมากสุดคือสีดำแหละ แต่บางครั้งก็มีสีน้ำตาล สีซินนามอน และก็สีบรอนซ์ในบางพื้นที่ทางตะวันตก ถึงจะสีน้ำตาลแต่มันคนละพันธุ์กับหมีสีน้ำตาลนะครับรูปร่างมีความแตกต่างกันอยู่
Got a good sense of
ลักษณะเด่นอื่นเนี่ยก็มีจมูกยาวใบหน้าตรง หูตั้งกลม ขาสั้นท้วม และหางสั้นมากจนแทบมองไม่เห็นระยะขนที่ยาว มีกรงเล็บสั้นและคมทำให้สามารถปีนต้นไม้ได้นะครับ ถึงจะไม่เชี่ยวชาญเหมือนกับหมีหมาก็ตาม โดยทั่วไปเนี่ยอาศัยในพื้นที่ป่าทึบ พบได้ทั่วไปทางตอนเหนือของอเมริกา แล้วก็ป่าเขตร้อนชื้น
Up because
อาหารก็เป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์นะครับ
no way to
โดยจะกินแตกต่างไปตามฤดูกาลและสถานที่ ส่วนใหญ่ก็กินพืช สมุนไพร หญ้า รากไม้ หน่อไม้ น้ำผึ้ง ถั่ว ผลไม้ และเมล็ดพืช ส่วนเนื้อเนี่ยก็จะมีปลา สัตว์เลี้ยงนมขนาดเล็ก อย่างแมลง ซากสัตว์ และขยะ ก็มันที่อยู่มันติดกับบ้านเมืองอะเนาะ มันก็ชอบไปคุ้ยขยะนะครับ ส่วนในภูมิภาคทางเหนือเนี่ย บางครั้งหมีดำก็จะกินแซลมอนที่จับได้ตามลำธารนะครับ น้องหมีดำเนี่ยมีสายตาและการได้ยินเทียบเท่ามนุษย์ และมีแนวโน้มที่จะหวงอาณาเขต และไม่ชอบอยู่รวมตัวกันเป็นฝูง โดยปัจจุบันเนี่ยประชากรหมีดำในสหรัฐคาดการณ์ว่ามีประมาณ 339,000 ถึง 465,000 ตัวนะครับ และว่ามีเสถียรภาพที่ดี และก็มีประชากรเพิ่มขึ้นด้วยความที่มันปรับตัวกับสถานที่ดีๆแหละ ในด้านของความอันตรายเนี่ยหมีดำก็ถือว่ามีอันตรายระดับปานกลางนะครับ คือไม่ถือว่าอันตรายมากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับหมีชนิดอื่น เช่นหมีสีน้ำตาลหรือหมีขั้วโลก แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่เราเดาไม่สามารถเดาพฤติกรรมมันได้นะครับ ดังนั้นชาวอเมริกันถ้าเจอเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงอะไรแบบนั้นมากกว่า ปกติหมีดำเนี่ยจะขี้อายและหลีกเลี่ยงมนุษย์ เราจะเห็นคลิปตลกมากมายว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เริ่มจะหนีมากกว่าจะเผชิญหน้านะครับ แต่บางครั้งเนี่ยบางตัวมันก็สายลุยแหละ มันก็โจมตีเพื่อป้องกันตัวนะครับ วิธีป้องกันคนอเมริกันหลายคนเนี่ย นอกจากส่งเสียงดังให้หมีกลัวเนี่ย ก็มีการใช้สเปรย์ด้วยนะครับ สเปรย์ไล่หมีก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ที่แน่คืออย่าวิ่งหนี ยืนนิ่งๆ ทำตัวให้ดูใหญ่ที่สุด ถ้าเจอมัน แล้วก็พูดในเสียงหนักแน่นประมาณว่าไป ไป go อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยถอยหลังออกมา แล้วก็อย่าหนีปีนต้นไม้เด็ดขาด มันไม่เหมือนนิทานที่เราเจอกับหมีนะครับ ก็คือแกล้งตาย แล้วคือถ้าเกิดแกล้งตายอ่ะหมีดำอาจจะไม่กินซากคนได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะกินซากก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดปีนต้นไม้มันก็ปีนได้นะครับ